สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ดร.เพ็ญพิไล ฤทธาคณานนท์ รักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยพายัพ จะนำพระวจนะของพระเจ้ามาแบ่งปันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าคาเล็บ ซึ่งพระคัมภีร์ได้บันทึกเรื่องของท่านไว้ในกันดารวิถีบทที่ 13 ถึง 14 และในโยชูวาบทที่ 14 คาเล็บเป็นตัวอย่างของผู้ที่มีเจตคติที่ถูกต้องต่อพระเจ้า โดยพระคัมภีร์ได้บันทึกว่า คาเล็บเป็นผู้ที่มีจิตใจที่แตกต่าง จากคนส่วนใหญ่ที่ทำงานร่วมกับท่าน และประชาชนส่วนใหญ่ในสังคมของท่าน เราสามารถพบความกล้าหาญของคาเล็บจากคำพูดและการกระทำของท่านหลังจากที่ท่านได้กลับจากการทำหน้าที่เป็นคนสอดแนมในแผ่นดินคณาอัน ซึ่งเป็นแผ่นดินแห่งพันธสัญญาที่พระเจ้าได้สัญญาว่าจะมอบให้แก่คนอิสราเอลที่โมเสสได้พาออกมาจากการเป็นทาสในประเทศอียิปต์ โมเสสได้ใช้คนสอดแนมไป 12 คน ซึ่งเป็นหัวหน้าเผ่า 12 เผ่าของคนอิสราเอล และใช้ให้ไปดูแผ่นดินที่จะเข้าไปยึดนั้นว่าคนที่อยู่ในนั้นแข็งแรงหรืออ่อนแอ มีคนมากหรือน้อย เป็นแผ่นดินที่ดีหรือเลว บ้านเมืองเป็นค่ายหรือมีกำแพงเข้มแข็ง แผ่นดินอุดมหรือจืด มีป่าไม้หรือเปล่า และให้นำผลไม้ที่เมืองนั้นกลับมาด้วย ในบรรดาคนสอดแนม 12 คน มีอยู่2คนคือคาเล็บ ซึ่งมาจากเผ่ายูดาห์ และโยชูวามาจากเผ่าเอฟราอิม ไปด้วยกันเป็นเวลา 40 วัน ที่สำรวจดูแผ่นดินคณาอัน แล้วก็กลับมารายงานกับโมเสส คนสอดแนมทั้ง12คนที่ได้กลับมานั้นมี10คนนำข่าวร้ายมาบอก พวกเขายืนยันว่าคนอิสราเอลไม่มีทางที่จะไปยึดแผ่นดินนั้นมาได้ เพราะคนที่อยู่ที่นั่นตัวใหญ่และแข็งแรงมาก แม้แต่พวงองุ่นที่ตัดมาก็ยังต้องใช้2คนหาม แต่คาเล็บได้บอกให้คนทั้งปวงเงียบ และพูดกับโมเสสว่าให้เราขึ้นไปทันทีและยึดเมืองนั้น เพราะพวกเรามีกำลังสามารถที่จะเอาชัยชนะได้ อยู่ในกันดารวิถีบทที่ 13 ข้อ 30 และคาเล็บกับโยชูวาก็ยังได้พูดอีกว่าแผ่นดินที่เราได้เที่ยวสอดแนมดูตลอดนั้นเป็นแผ่นดินที่ดีเหลือเกินถ้าพระเจ้าพอพระทัยในพวกเรา พระองค์ก็จะทรงนำเราเข้าไปในแผ่นดินนี้และทรงประทานแก่เรา เป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ ขอแต่อย่าให้เรากบฏต่อพระเจ้าเท่านั้น อย่ากลัวชาวแผ่นดินนั้น เพราะเขาทั้งหลายเป็นขนมของเราแล้ว ร่มฤทธิ์ของเขาก็สูญไปแล้ว พระเจ้าสถิตฝ่ายเรา อย่ากลัวเขาเลย อยู่ในกันดารวิถีบทที่ 14 ข้อ 8 ถึง 9 แต่แทนที่คนที่มาชุมนุมกันจะเชื่อฟังคำหนุนใจนี้ เขากลับจะเอาหินขว้างคนทั้งสองให้ตาย พร้อมกับร้องไห้คร่ำครวญว่าให้เขาตายเสียที่อียิปต์หรือตายเสียในถิ่นทุรกันดารก็ดีกว่าที่จะเข้าไปยึดเมืองนั้น พระเจ้าไม่พอพระทัยในท่าทีของคนเหล่านี้เป็นอย่างมาก และถือว่าพวกเขากำลังสบประมาทพระองค์ ทั้งๆที่เขาได้เห็นการอัศจรรย์สำคัญหลายประการที่พระเจ้าได้ทรงกระทำเพื่อพาเขาออกจากประเทศอียิปต์ แต่เขาก็ยังไม่เชื่อและไม่ไว้วางใจว่าพระองค์จะนำเขาเข้าไปยึดแผ่นดินคณาอันได้ พระองค์จึงทรงลงโทษคนเหล่านั้น โดยไม่อนุญาตให้เห็นแผ่นดินนั้นสักคนเดียว ยกเว้นคาเล็บและโยชูวาเท่านั้น ซึ่งได้บันทึกไว้ในกันดารวิถีบทที่ 14 ข้อ 29 ถึง 30 ว่า จำนวนคนทั้งหมดของเจ้า ตั้งแต่อายุ 20 ปีขึ้นไป ผู้ใดที่บ่นว่าเราจะไม่มีใครสักคนหนึ่งที่มาถึงแผ่นดินที่เราสัญญาว่าจะให้เจ้าอาศัยอยู่ เว้นแต่คาเล็บบุตรเยฟูเน และโยชูวาบุตรนูน คนอิสราเอลที่มีอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไป ต้องพเนจรอยู่ในถิ่นทุรกันดารถึง 40 ปี จนทุกคนในรุ่นนั้นที่ได้สบประมาทพระเจ้าเสียชีวิตหมด คาเล็บและโยชูวาก็ได้รับผลกระทบจากความไม่เชื่อฟังของคนอิสราเอลด้วย ท่านก็ต้องเสียเวลาอยู่ในถิ่นทุรกันดารถึง 40 ปี ทั้งที่ท่านไม่ได้มีส่วนในความผิดของประชาชนเลย อย่างไรก็ตามคาเล็บไม่เคยตำหนิหรือต่อว่าพระเจ้า ท่านอดทนและรอคอยวันที่พระองค์จะทรงอนุญาตให้เข้าแผ่นดินคณาอันได้ คือในอีก 45 ปีต่อมา เมื่อท่านมีอายุได้ 85 ปี เมื่อโยชูวายกเมืองเฮโบรนให้ คาเล็บก็อาสาที่จะขับไล่มนุษย์ยักษ์ที่อยู่ที่นั่น และได้ต่อสู้กับชาวเมืองอื่นด้วยจนได้ชัยชนะ แม้ว่าท่านจะมีอายุมากแล้ว คาเล็บก็ยังคงมีจิตใจที่แตกต่าง ท่านยินดีรับภาระในการสู้รบกับศัตรูที่เข้มแข็งและมีกำลังมากด้วยความกระตือรือร้นและเต็มใจ คาเล็บได้รับมรดกตามคำสัญญาของพระเจ้า เพราะความเชื่อของท่านที่ไม่เคยหวั่นไหว และท่านได้ติดตามพระเจ้าของอิสราเอลอย่างสุดใจ ดังที่ได้บันทึกไว้ในโยชูวาบทที่ 14 ข้อ 14 ว่า เฮโบรนจึงตกเป็นมรดกแก่คาเล็บ บุตรชายเยฟุเน ตระกูลเคนัสจนทุกวันนี้ เพราะว่าท่านติดตามพระเยโฮวาห์พระเจ้าของอิสราเอลอย่างสุดใจ ขอให้ความกล้าหาญและการมีเจตคติที่ถูกต้องต่อพระเจ้าของคาเล็บ เป็นแบบอย่างในการรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าของพวกเราตลอดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ สวัสดีค่ะ